คุณเคยไหมที่ต้องทานไข่มากขนาดนี้เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเอง เพราะเมื่อคุณทานไข่แล้วต้องเจอปัญหาแบบนี้
Oh no!
จะดีกว่าไหมถ้าเรามีตัวช่วยมาทดแทน เพื่อให้ได้โปรตีนเทียบเท่ากับทานไข่ 6 ฟอง
Okay.
Dmonwhey ขอแนะนำ Demon โปรตีน White Egg Powder Drink มีโปรตีนจากไข่ขาวมากถึง 95.5% อร่อยไม่คาวละลายง่าย ฟองน้อย 1 สกู๊ปมีโปรตีนมากเทียบเท่ากับไข่ขาว 6 ฟอง ผสมกับน้ำ 250-400 ml เพียงแค่ตักเทเขย่าดื่ม ก็จะได้โปรตีนที่แสนอร่อย ละลายง่าย รสชาติอร่อย เหมาะกับคนรักสุขภาพ ผู้ที่ออกกำลังกาย และผู้ที่เป็นโรคไต เพราะไม่มีส่วนผสมของไข่แดง สามารถสั่งซื้อได้ที่